Is afraid.
หาอะไรอัพด่านนี้รอแล้วกัน
ฟอกนิสัยเลวเจ้าชู้บ้ากามถึงว่าทำไมไม่มีแฟนสักที
ขอให้มึงไม่ได้โฟกกูขอให้มึงไม่ได้สาธุขอให้มึงไม่ได้วะเชี่ยเชี่ยจริงๆ อันนี้คือเราแจกได้ยังอันนี้คือแจกได้แล้วปะ หรือรอก่อนอีกแป๊บหนึ่ง
Another mission? Good. Anything to keep me awake.
ได้แล้วหรอ กลัวแบบนี้ใครตกรถหรือเปล่านี้ได้แล้วนะแล้วก็อีกสัก2 อาทิตย์นั่นอีกสัก เอาอีก4 5 4 5 4 5แล้วกดเลย4 5กดเลย เอาแบบเทคเดียวจบเลยนะไม่มีแบบว่าแอคอาร์ตอะไรทั้งนั้น1 ทุ่ม 45จัดไป1 ทุ่ม 45ไป
I'll find you. There. I'll find you. Where are you? Where are you? Where are you?
จุดเล็งมันผิดว่ะ
I'll find you. I'll find you.
ยากว่ะ แต่ยากอ่ะยาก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 มากยากไปแล้ว
Where are you?
เฮ้ย ได้แค่ครั้งนี้แหละ <laughs> เหี้ยได้เล่นเทคเดียวแข่งจริงไม่น่ามี
Where are you?
ตามนั้นไอ้เหี้ย เฮ้ยมันย้ายรอบเดียวอีกวะ
I'll find you.
ภาพง่ายๆ แบบโง่ๆ
Where are you?
เพราะเหนื่อยแล้ววะ เหนื่อยแล้วจริง แต่ผมชอบลูกนี้ลูกอย่างปลาบ่อย
I'll find you.
แต่ยังไม่ดีว่ะต้องลงตรงนี้ถึง
There.
perfect
I'll find you.
จดแล้วอาจารย์ฟ้องแข่งฟรีสืบโยนวะ <laughs> กูก็ว่ากันเลยดูเลย2 นาทีแล้วมั้ง เนี่ย4 5 4 5นี่ป้าเป็นคนสแกนไปนอก map จริงผมว่าสแกน fade พี่ว่าสแกน fade อะนอก map มาโกงเว้ยมันยิง ยาก
Where are you?
เนี่ยสมมติ A main รัดอย่างเงี้ยเราก็รอตรงนี้พอ A main จะเข้าเราก็ปึ๊บเล็ง ตรงนี้เรา ปาไปแล้วก็รอยิงทะลุ
Where are you?
ว่าเฟดอะโกงที่มันสแกนมันแตกตรงไหนก็ได้ไม่มีระยะความสูงจำกัดแต่ว่า
Catch them. I'll find you.
หรือ B เข้าเราอยู่ market เนี้ย B เราจะเข้าแล้วก็ปาลูกนี้ก็ได้
Where are you?
แล้วก็รอยิงหรือถ้าเราอยู่ CT แล้วมันจะเข้าเราก็รอปาลูกนี้ก็ได้ ลูกนี้โกงลูกนี้โกงสุดละลูกนี้โกงมากไม่ค่อย
Where are you? There.
เนี่ยถ้าเราอยู่ CT แล้วมันจะเข้าเนี่ยปาลูกนี้ลูกนี้โกงมากลูกนี้โกงมากเลงนี้เลงนี้จำผิดนี่เลงนี่นี่เดี๋ยวจะเป็นดำๆเนี่ยเลงตรงกลางนี่ลูกนี้โกงมาก
I'll find you.
ลูกนี้โกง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 เห็นปะ แล้วคนออกมามันไม่ค่อยมองหรอกเนี่ยมันอยู่นอกสายตาเราเนี่ยไม่ค่อยมีใครเดินมามองหรอกเฮียมันจะมองยีราฟทำไมสำนักมองก็อย่างนี้ แล้วแต่โดนสแกนนี้แตกเป๊ะแล้วเราก็ยิงให้ลูกควัน
There.
ลูกนี้โหนี่โหตอนซ้อมใช้บ่อยนะ
Find you.
ใช้บ่อยได้ยิงบ่อยคนไม่ค่อยเห็น
ฟอกรีบรีบแจกจะไปดูน้องหมี
แล้วยิง อ๋อได้พี่ได้โอ้ยใช่สิฟอร์มตกกระป๋องไปแล้ว ผมว่าปูซา37 เดือนจ้องเฮีย